เอาละครับก็
เดี๋ยวให้ลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อลูกชิ้น
มา รับชมกันครับคลิปนี้ ได้พี่กู้ภัยทั้งสองหน่วยงานครับ ประกบหน้าประกบหลังมา จากวัด
ขยับ
ถ้ำผึ้ง
ไม่ใช่ส่งในงานเดียว
ดาวดึงส์ครับ ฮะ
ส่งหน่วยงานตัว
กันยาเลยที
อะไรนะ
หน่วยงานเดียวแต่ว่าคนละจุด
ผมก็ไม่รู้ศัพท์เนาะ
หน่วยงาน
<laughs> หน่วยงานเดียวกันกู้ภัยเหมือนกันแต่ว่าคนละจุดนะครับ ข้างหลังนี้เอี่ยวลั่นทุ่งนะครับรถกู้ภัยของพี่เอี่ยว ข้างหน้าก็มีครับ เนื่องจากไฟเลี้ยวไม่ทำงานครับไม่รู้เป็นไร
เอา ได้แล้วบ่
อันนี้มันเปิดประตูมันติด เปิดประตูนะมันติดแต่ว่าเราเปิดนะมันไม่ติด มันไม่รู้เป็นไร
อยู่กับ กู้ภัยสว่างกันยาประเทศนะครับ
คันข้างหน้าครับ แรงเหลือเกินสาวๆแทบจะปลิวลงจากรถเลยครับ
ยาประกันส่วนนะพี่น้อง
วันดีนะเนี่ยวันเนี้ย
คันหลังก็สามช่าใหญ่เหลือเกิน
วันนี้วันดี
วันดีการช่างครับผม
นั่งรถคันนี้เป็นไงบ้างครับพี่ รู้สึกยังไงบ้าง
แทบจะปลิวครับผม
ฮะ
แทบจะปลิวครับ
แทบจะปลิวเลยเหรอ
ไม่ได้หลับครับ สองคนละหลับเมื่อกี้
ประกบ ประกบหน้าประกบหลังครับมาถึงร้านวันดีการช่างนะครับ ไดนาโมแอร์ ที่อำเภอบัวเชษครับ
นี่ครับ วันนี้ผมพามาดูช่อง YouTube ปะทะกันนะพี่น้อง
ระวังรถด้วย
ไป นี่ลงมาถ่าย YouTube แล้ว ลงมาแล้ว
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์สาวๆหน่อยนั่งมาเป็นไงเมื่อกี้
W ค่ะ
เกือบปิ้วเหมือนกัน
ขณะขับไม่ค่อยซิ่งนะนี่
เอาช่างมาแล้ว
อันนี้เปิด เป็นกับสวิตช์ไอ้นั่นหรือเปล่า
ฮะ ภารกิจของทีมกู้ภัย กี่วันนะ กี่วันที่ตามหลวงตาไป
ผมไป3ครับ
3พี่เอาล่ะ
4
4
หลวงตาบอกว่าถ้ามีบุญวาสนาอีก เดี๋ยวได้เจอกัน
แล้วทีมพี่ล่ะไปอีกไหม
ไม่แน่ครับ
อ๋อยังไม่แน่
ไปแน่นอนครับ
หลวงตาบุญชื่นนะครับผม
ก็เสร็จก่อนเสร็จธุระก็อาจจะตามไปอยู่
เดี๋ยว จะนัดกันหลังจากวันที่5ไปแล้ว เดี๋ยวจะนัดพาดันเอาบัวเชษนี่แหละดันไปเลย ใครไม่ไปก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะชวนจุดบัวเชษเพราะว่าเรารู้งานคือกัน คือเรารู้จักการทำงานแล้ว เราดันไป
การทำงานก็หลักๆก็คือ ต้องมีร่างกายที่แข็งแรง
ก็ ร่างกายแข็งแรง
อะไรอีก
ขาที่สมบูรณ์
รดน้ำ
ฮะ รถไว้บรรทุกน้ำที่เขาเอามาถวายกับหลวงตา
ใช่
ตามเก็บลูกกู้ภัยจะตามเก็บ
แล้วก็เอาไปบริจาค ตามโรงเรียนหรือว่าศูนย์เด็ก
เนาะเพราะว่าคนบริจาคมาเยอะหลวงตากินไม่หมดนะครับ วันหนึ่งก็กินได้แค่2 ลิตร แต่วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย เขาเอามาถวายนี่เป็นพันๆลิตร
ใช่ครับ นู่นเต็มถังนั้น ไปกินน้ำเย็นๆก็โอ้
ไม่ได้มาในช่างอยู่ครับเจ๊จ๋าก็มาครับนี่ครับ เมื่อกี้ไลฟ์สดหลบกล้องด้วยครับไลฟ์สดบอกว่าหน้าสดด้วยไม่กล้าสู้กล้อง
<laughs> ทำไมกู้ภัยบัวเชษทำไมมีแต่อายุน้อยๆจังเลยสุดยอดจังเลยนี่
เอามาปั้นเอาครับ
ปั้นไว้ตั้งแต่อายุเด็กๆเนาะนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับ
ถ้าเอาคนแก่อย่างช่างเดียวมาปั้นก็ยากหน่อย
อ๋อถ้าเอาคนแก่แบบนี้ มาปั้นมันจะเป็นยังไงมัน
มันก็แก่เลย
ไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยฟังหรอ
เด็กน้อยยังไม่ฟังเลย
<laughs>
เป็นไรเนาะปีหรือเปล่า
กู้ภัยอายุเท่าไหร่กันแล้วกู้ภัย
20ครับย่าง21ครับ
20ย่าง21
เจบุญเริ่มจะร้องไห้แล้ว
เท่ากันไหมน้องๆก็เท่ากันใช่ไหม
น้องนั่น15ครับ
อ๋อ15เองบอก
เริ่มทดลองเลย15ละ
ได้โดนรวดตรึมเลย
โอ้ผู้หญิงแค่ 15เองครับ
ตัดออกเลย ไปเลยครับ
เนี่ย
จ้าจ้าจ้า
เจ๊จ๋าเริ่มทำหน้ากิเลสแล้วครับตอนนี้
ดูกิน
เอางอนกันอีกแล้วครับฝั่งนี้ครับผมเอาอีกแล้วครับ
พี่จ๋าต้องนอนแล้ว
จ๋าอยากกินลูกชิ้น
อ๋อหิวตลาดมีครับ
ตานั้นน่ะ ตาไส้กรอกนั่นน่ะงอนแกแล้วเด้อแกตามมาแกหายไปไหน
ทำไม
จักแล้ว
อ๋อเขาขายหมดเขาก็กลับแล้วเนาะ
เออ
บาย
เอาไปไปกับแม่ลูก
บีบี
มันบายบาย
บี
อีเดียว
เฮ้ยเซียว
ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบคันโยก
เซียว
วันนี้ช่างเอี่ยวมาร้านวันดีการช่างนะพี่น้อง
อาจจะเป็นน้ำคันโยก เฮ็ดจังไหนครับอันนี้
มันไม่มีแล้วครับมันต้อง
บี
IFC มารุมกระทืบเลยครับผม
ไปตลาดด้วยไหม
โอ้ไม่ใช่
เนี่ยเพราะว่ามันจะติดบางครั้ง
โอ้ต้องเปลี่ยนตัวนี้ไหม มีวิธีแก้ไขล่วงหน้าบ่
พี่ก็ต้องขยับเอาให้มันได้
ขยับปั๊บปั๊บปั๊บแบบอย่างนี้บ่
ไอ้ผมไปก่อนไป
หาจังหวะมันเอา
อ๋อ
ไอ้มินก็ได้ ไปซื้อลูกชิ้น
โอ้ เป็นกับอะไร
ไหนไหนพี่ลองขยับฝั่งนี้ดิผมจะดูมันติดไหม
ไปรถน้ำไปเลยลูก
ไม่ติดนะพี่
ไปมานี่เร็ว
แล้วพามาติดไหม
พามาก็ไม่ติด
มันจะติดได้เป็นบางครั้ง
จะติดเป็นบางครั้ง
พี่อะไรไปไม่รู้ พี่อะไรไปแป๊บนึง
เป็นกับ แบงค์ นักปัดมันหรือเปล่า
เลยว่ะ
คือซ่อมไม่ได้
นี่ครับพวกรถกู้ภัยก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เป็นกับมาแล้วนะ
มันได้เป็นบางจังหวะ ทำไม่ได้
ฟิวไม่ขาด
ไม่ขาดครับ
ฟิวไม่ขาด
อ๋อ
น่าจะเสื่อมสภาพ
ต้องเอาโซนิก ต้องเอาโซนิก ฉีด
เอาอะไรฉีดมันจะติดไหม
โอ้ไปไหนนี่
พี่ต้องขยับขยับเรื่อยๆอ่ะ
เก่าแล้วนะครับ
นี่ครับคนที่โคตรมากครับ ใครอยากเห็นสว่างจิตประเทศโดนซ่อมบ้างครับเดี๋ยวให้หาย
สวิตช์กุญแจก็ยังไม่มีอะไร ตัวนี้จะมาพังอีกแล้วครับ
พังแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย
คนนี้ร้าน
เป็นอะไร
แผงวงจรตรงนี้ครับ มันเสีย มันมาเป็น
ได้ระบบ
มันเตะไม่ถึง
คันโยกน่าจะเสียช่างบอก ก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียว อะไรก็ไม่มีด้วยทำไงทีนี้ผมจะถึงบ้าน วิ่งตรงอย่างเดียวบ่
เอาเวลาจะเลี้ยวก็โบกมือเอา
บุก
ไปนี่ไปไหนเนี่ยตรงไปนี่
เปิดกระจกแล้วก็โบก
24
ฮะ
24
เข้าสังขาเลยบ่
บ้านพี่อยู่ไหน
กันดูไปบุรีรัมย์
สตึกบุรีรัมย์ ไปนี่เข้าสังขาไหมล่ะ
เข้า
เออถ้าเข้าสังขาได้อยู่พอได้อยู่ มันตรงอย่างเดียวอยู่
ไปทางนี้ใกล้กว่า ดีกว่า
ไปทางนี้ดีกว่า
ทางนี้มันซับซ้อน
ทางนี้มัน
และทางไหนดีกว่า
มันโค้งเยอะมัน
โค้งเยอะมันเลี้ยวเยอะ
มีหลายซอยมันมี
ไปเดี๋ยวพี่พาไป
อ๋อ
เดี๋ยวก็จะออก
งั้นส่งให้ผมออกถึงทางตรงได้ก็ไม่น่ามีปัญหา
นี่เลี้ยวขวาเส้นตรงอย่างเดียวเลย
ไปออกประสาทไหมล่ะ
เลี้ยวขวาตรงตามลาดยางอย่างเดียวเลยถึงสังขะถึงแยกไฟแดงทางหลวงเลย
โอ้เลี้ยวขวานี่บ่ โอเคโอเค กู้ภัยสว่าง
แล้วเปิดไฟได้ไหมล่ะ
สว่างจันยา จันยาอะไรเอ่ย
เปิดไฟได้
จัน ฮะ
กัญญาธรรมบุรีรัมย์ครับ
กัญญาธรรมบุรีรัมย์นะครับผม ภารกิจ ไปเดินตาม หลวงตามา หลวงตาบุญชื่น แม่นบ่
ครับแล้วเขาจะถามว่าหุ่นแบบนี้เดินตามได้ด้วยบอก
<laughs> ได้แล้วบอกพี่เอ๋ว เมื่อกี้ได้บอก
อยากดูตรงนี้ทำไหม
ติดแต่ไฟสูงไฟหน้าติด
อืม
เหมือนไฟเลี้ยว
มันต้องถอดตรงนี้แล้ว ฉีดโซนิก เนี่ย ติดอยู่เนี่ย
ไม่ติดตรงไหน
เนี่ยมันต้องถอดตรงเนี้ยฉีดโซนิกเอา อุ้ยติดไปแล้ว
พี่เบียร์ไปหาคนของเขา
เมื่อกี้จะถึงบ้านเดี๋ยวจะไม่ถึงบ้านแล้วไฟไม่ติด
มันไม่มีไอ้นั่นล็อกมันก็เลยหมุน ไปโอเคงั้นก่อนมันจะค่ำปะ ไม่เป็นไรหรอกออกทางตรงได้อยู่ บางจังหวะมันก็ติดอยู่
เดี๋ยวเราก็กลับรถจากนี่เดี๋ยวปิดตูดเอา
ครับผม
ทีจะไปทางไหน
ฮะ
จะไปทางไหน
นี่แหละเลี้ยวขวาไปนี่แหละ
สองสี่วิ่งเร็วกว่า
ไปนี่แหละเข้าสังขะนี่เดี๋ยว
ไปสังขะยิงไปไหนออกมาไหน
เข้าสังขะก็เข้าลำดวนสุรินทร์
ไปทางลำดวน
ฮะ
บอกทางไปดูมั้ย
ไปลำดวนนั่นแหละ
ก็สังขะลำดวนสุรินทร์แล้วก็ เข้าจอมพระ ใกล้ถนนเส้นนี้ตรงอย่างเดียวเลย ขอบคุณทีมงานกู้ภัย
เดี๋ยวเราเจอ
บัวเชษ
ไป หากินอะไรกันไหมหรือยังไง
ไม่แล้วกลัวมัน นี่เดี๋ยววันหลังค่อยกิน ครับ
ไปเจ๊บุญ บายเจอกัน
ซ่อมไม่ได้ครับ คันโยกเสียครับผม นี่คันโยกตัวนี้นี่ อ่ะ
ถ้าคันโยกเสียตัวนี้ติดแล้วบอก
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ